สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮง จะให้แนวทางเป็นแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ แล้วก็หวยฮานอย VIP นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก 06874 นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง 7 กับ 4 เข้าไปที่ชุดรองนะครับ 47 เป็นตัวกลับ พิเศษออก 18105 นะครับ ไม่มีในเด่นรูดวิ่งนะครับ หลัก 8 กับหลัก 0 แต่ในตารางวันกับสถิติมี 05 นะครับ 0550 ปกติออก 68368 นะครับ ในเด่นรูดวิ่งไม่มีหลัก 8 นะครับ VIP ออก 41206 เข้าเด่นรูดวิ่ง 2 นะครับ แต่ในชุดเด่นไม่มี 1221 นะครับ ที่จะตัดให้หลัก 2 ไม่มี 12 รอบที่ผ่านมาเข้าแค่ 1 ชุดนะครับ แต่เด่นรูดวิ่งก็มาครบ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกวันนะครับ เดี๋ยวเรามาตามแนวทางหวยฮานอยกันต่อนะครับ หวยฮานอยประจำวันที่ 2 มีนาคม 2568 นะครับ แนวทางจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอย แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 316 นะครับ หลัก 3 หลัก 1 หลัก 6 เด่นรูดวิ่ง ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นของหลัก 3 ก็จะมี ชุดเด่นหลัก 3 ก็จะมี 32 34 37 38 39 นะครับ อาจจะตัดให้หลักละ 5 ตัว ไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 1 นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดเด่นหลัก 1 ก็จะมี 11 12 13 14 18 นะครับ ไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลัก 6 แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้แอดให้ฟรีนะครับ เลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ถ้าจะนำไปใช้ก็นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ชุดรองหลัก 6 ก็จะมี 60 61 64 68 69 นะครับ ไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ ตัวเลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติด้านล่าง ตัวเลขในตารางวันกับสถิติจะมี 3 6 8 4 1 0 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ เป็น 4 ชุดเด่น 3 ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่านนะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี 932 539 764 814 นะครับ 4 ชุดเด่นนี้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ